ครับนี่ครับมาดู เจ้าซานี่ ตักทรายใส่พ่วงมั่งครับตักทรายใส่ดำมั่งครับขอไปครับ นี่จัดมามือสองนะครับเจ้าซานี่ครับ ภาพมือสองครับ ก็พบกับผมเช่นเคยครับ ช่องยุ้ยครับรถไถซิ่งครับ เจ้าซานี่ครับ เอ็น วาย สองหนึ่งห้า ซี ครับ S A N Y ครับซานี่ สภาพมือสองครับ นี่ครับ ได้ติปครับ ลงใสครับนี่
รถเป็นลงบรรทัดแล้ว
บ้าน อ๋อ
ลงหนังนะ ถามกันนะ รถเมาแรงของบ้านเขาเป็นอย่างนี้เนาะ
ฮะ
แรงเขาไปซื้อยาสูบนะ รถเมาไหม
ว่าเป็นยังดอก
อาจจะบ่เป็นรถหนักเนาะ
ของหันเล่นเขาบ้านมานั่นบ่ครับ
แม่นครับ
โอ้เป็นยังดอก
เที่ยวกันแล่นเดินทางนี่ล่ะ ยาสูบ ลงแดง
<laughs> เขาบ่แม่นรถนักเรียนเขาบ่เป็นหยังดอก
มันดังก็เลี้ยงขอเสียดอกนี่เกี่ยวเดียวก็เป็นตอนไหนบนเมืองหันละ
มันก็มี
ที่ ไปเททางไม่อะนะ
มันก็มีเรียนแน่แล้วพี่จะไหนทางเขาก็เฮ็ดเรียนมาให้เรียนแต่ว่าเขาก็เรียนน้ำหมู่บ้านเขาก็เรียนคอยเอาแล้ว ยามฉุกเฉินก็เรียนเนี่ยเป็นธรรมดาแล้ว
ว่าเกี่ยวเดียวมา
ครับ
แม่ต่อบ้านมัน เป้าอ่ะ
มาจอบว่าแต่กันที่จะไหนเอาเนาะ <laughs> ทางก็เฮ็ดเรียนมาให้ทางก็เฮ็ดมาให้เรียนพอแห้งหรอไหม ซื้อเที่ยวแล้วจักพันครับ
ขายบ่ครับ
แม่น
โอ้โหแล้วเพิ่นเลยครับครับยังก่อน เจ็ดแปดร้อยหกเจ็ดร้อยจะไปหลายเหรอ
อ๋อ
บ่คุ้มค่ายางบ่คุ้มค่า นี่ครับ เรียนอยู่ที่เอาลูกค้าอยู่ ตั้งแต่พ่วงก็เท่าไหร่หกพันเนาะเดี๋ยวนี้เขาตัดกันห้าพันห้า
พ่วงเรียนพ่วงเรียนยากเลยซุมื้อ
พ่วงมันหนักบ่แบกมัน ก็ได้อยู่ ห้าพันห้าเต็มที่หกพัน เป็นเงิน
รถมันก็หลายเนาะ
ครับว่ารถหกล้อน้อยลากลูกกันเนี่ย
<laughs>
มันมันมันครบอย่างนี้สิบล้อไงเนาะ
แม่นอยู่ หกล้อน้อยมันก็หลายเด้ซุมื้อนี่ บัดนี้มันมันใส่ว่าไว้แล้วมันแบกได้หลายกว่ารถสิบล้อพุ่นเด้
บ่แบกหรอกครับตามน้ำหนักแล้ว
ครับ
เบาเด้ เขาให้สามสิบห้าตันซะรถเก้าตันเนาะแปดเก้าตันเนาะ
อืม
เจ็ดแปดตันก็มี
ครับ
เจ็ดแปดตันอ่ะสามสิบห้ารถลบ แปดตันมึงที่เหรอครับ
<laughs>
ไม่เอ็กตัน วันก็เรียนสาม นี่ก็สิกลับมาเอาอีกสอง กลับมาได้ก็เรียนไปเลย
รถเจ้าของเองมาครับนี่
อ๋อครับรถตะเกียนเนี่ย
<laughs>
ผมครับผู้เดียวสามคันเนาะ
ว่าว่างวดก่อนผม เคยถ่ายเห็นไอ้คันนั้นไหมแม่นคันนั้นเดก้าบ่
ดูเดียว ครับ
ว่าแม่นเคยเห็นครับเดก้า
สามคันผู้เดียว ที่สามหกคันนั้นว่าลูก พ่วง แล้วก็คันเดก้าแล้วก็คันนี้ เนี่ยกับมีลูกเหมือนเหรอครับ ลูกเหมือนกับคัน
ทางข้างหน้ามันหลายแล้วนี่ทางขวาพี่เต็มหมดแล้วทางซ้ายว่ามีอยู่ นั่นแม่ ตัวนี้คันนี้เพิ่นส่งเดือนละเท่าไหร่บุญนี่
ไหนครับ
นี่คันนี้
ก็บ่แพงหรอกครับ
เพิ่นว่าเดือนละจักหมื่นห้าหมื่นติ ไม่จักหมื่น มันรถเพิ่นเอามาส่งตัวเพิ่นว่า
รถมันอ่ะอยู่หอนนี่บ่แพงก็ยังฮิตากิหรอก
เฮ็ดงานดีเลยเฮ็ดงานเร็วอยู่
ดินทรายซื้อครับเพราะดินดานมันเปียง
<laughs>
ฮิตากิบ่ได้ ผู้สีสูง
ครับ
ดินทรายกับแม่นของมันแหละครับ โคมาสุ
พวกโกบีพวกนี้เนาะ จังอันนี้ก็เร็วนี่รถคันนี้คันนั่น นี่ สั้นหวาดเพิ่นนี่ เฮ็ดงานดีกัน อ่าก็ก็อะไร
ส่วนมากเขาเจ้าเรียนแทนโคมาซูแหละครับหลาย
โคโมซูมันดุดแข็งได้ดีเด้
ก็เปรียบเทียบแล้วสู้ฮิตากิบ่ได้
ครับ
ผมว่าสู้พ่อดินดานอย่างที่ของผมไปขุดสาของผมหน้าที่ดินนะครับ
ครับ
ด้วยเชียงยืนนี่ รับเหมา บ่อละพันสองร้อยหกสิบลูกบาศก์เมตร นี่จะฮิตากิเหรอครับ อันดินทรายเนี่ยวะ
<laughs>
ผมมาสูเนี่ยไปอาลาดอาลาดเพราะแต่พ่อดินดานน่ะผมมาสูไปว่าเปลี่ยนแล้วครับพวกนี้คือกัน ฮิตากิบ่ได้ ระยะ เราก็ได้แบบ
เสร็จแล้วครับ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับแล้วเจอกันยังไงก็เจอกันคลิปหน้าครับฝากติดตามฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ